สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีค่ะ ความจริงในใจของเขาคืออะไรกันแน่นะ ความจริงในใจของเขาคือ เขาคิดว่าคุณมีอีโก้กำแพงกับเขา แต่ยังไงเขาก็รักคุณ เขารู้ว่าคุณก็รักเขานะคะ เขาอยากที่จะได้อ่ารอคอยในการที่จะจะได้ติดต่อสื่อสารจากคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาไม่สนใจใครเลย ไม่มีใครทำให้เขามีความสุขได้นอกจากคุณ แต่คุณอาจจะอีโก้ใส่เขานะคะ และเขาตอนนี้สถานการณ์ของเขาทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้ เขาเองเขาก็มีหวังที่จะได้รับความสุขจากคุณ มีหวังที่จะได้รักกันจากคุณ ถึงแม้ว่าคุณอีโก้ใส่เขา เขาก็ยังรักคุณอยู่ ความจริงในใจเขา เขายังรักคุณอยู่ขึ้นสองถ้วย เขามีความรู้สึกพิเศษว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็น soulmate เป็น twin flame เก้าถ้วย ถึงอย่างไรนะคะ เขาก็รักคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนอย่างไร ไม่ว่าคุณจะอีโก้ใส่เขาหรือคุณเงียบไม่ take action อะไร เขาก็ยังคงยืนยันว่าเขารักคุณ เขารักคุณเพียงคนเดียว คนอื่นมายื่นความสัมพันธ์ให้ เขาก็ไม่สนใจ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้น เขาไม่มีใจให้ใครเลยนอกจากคุณเพียงคนเดียว แต่ในสถานการณ์ตอนนี้เขายังไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ อันนี้คือความจริงอยู่ในใจเขา เขารักคุณค่ะ